ปลาช่อนออกลูกอีกสองแม่แล้วครับ คราวที่แล้วก็เก้าแม่นะครับบ่อนี้ ผมนับไว้นะครับ อันนี้อีกสองนะครับ ซูมไม่น่าจะเห็นนะครับพี่น้อง นะครับ อีกแม่หนึ่งอยู่มุมตรงนี้นะครับ เล่นเอาปลานิลนี่เงียบไปเลยนะครับ